คะแนนวันนี้พากันมาที่ศูนย์เยาวชนกรุงเทพมหานครไทย-ญี่ปุ่นดินแดงนะครับหลายคนน่าจะเคยได้ยินชื่อที่แห่งนี้บ่อยมากๆเขามีการจัดกิจกรรมมากมายเลยในที่แห่งนี้รวมไปถึงมีสนามกีฬาแบบต้องเรียกว่าย่อมๆนะครับอยู่ในพื้นที่แห่งนี้ที่ที่เรียกได้ว่ารวมพลของกลุ่มคนทั้งกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มของผู้สูงอายุด้วยนะครับจะพาไปทัวร์ที่แห่งนี้นะครับว่ามีกิจกรรมอะไรให้ทำกันบ้างส่วนใหญ่กลุ่มผู้สูงอายุเข้ามาทำอะไรที่นี่กันบ้างเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวลองไปติดตามกันครับ ศูนย์เยาวชนกรุงเทพมหานครไทย-ญี่ปุ่นหรือว่าสนามกีฬาไทย-ญี่ปุ่นดินแดงได้ดำเนินการเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการเมื่อวันเสาร์ที่ สาม เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า โดยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่ เก้า เสด็จพระราชดำเนินทรงเป็นประธานในพิธีเปิดเนื่องในวาระโอกาสที่ประเทศไทยจะจัดให้มีการเฉลิมฉลองครบรอบ สองร้อย ปีของกรุงรัตนโกสินทร์ในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ทางรัฐบาลญี่ปุ่นมีความประสงค์จะสร้างถาวรวัตถุเป็นอนุสรณ์และมอบให้เป็นของขวัญแก่ประเทศไทยโดยจะสร้างขึ้นบริเวณสนามกีฬาดินแดงของกรุงเทพมหานครถนนโรงปุ๋ยซึ่งมีเนื้อที่ประมาณ เจ็ดสิบสาม ไร่ในบริเวณสนามกีฬาแห่งนี้มีอาคารเดิมอยู่ส่วนหนึ่งก็คืออาคารกีฬาเวทซึ่งใช้เป็นที่ทำการของศูนย์เยาวชนวิชูทิศและจะเป็นส่วนหนึ่งของศูนย์เยาวชนที่จะสร้างขึ้นใหม่ด้วยครับและที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับคือศูนย์เยาวชนกรุงเทพมหานครไทย-ญี่ปุ่นดินแดงนั่นเองนะครับข้างหลังผมตรงนี้ต้องบอกว่าตกแต่งสวยงามนะครับแล้วก็จะมีสนามกีฬาขนาดย่อมๆอยู่ข้างในนี้ด้วยส่วนข้างๆผมตรงนี้นะครับจะมีทั้งสนามบาสเกตบอลสนามเทนนิสสนามแบดมินตันแล้วก็ลู่วิ่งใครที่สนใจในเรื่องของการออกกำลังกายนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุหรือว่ากลุ่มเยาวชนกลุ่มวัยรุ่นก็แล้วแต่ก็มาใช้บริการได้ครับ
มาตั้งแต่ลูกเรียนอยู่ ปห้าแล้ว
อ๋อ
ไม่ไม่มาเช้าก็มาเย็น
อืม
ก็โอเคทุกอย่างนะที่ก็มาเต้นแอโรบิกตอนเย็น
อ๋อเขามีแอโรบิกตอนเย็นด้วยอา
ค่ะ แล้วก็ตอนเช้าก็มาเดินอย่างเงี้ย
ครับมามาตั้งแต่เช้าเลยไหมครับหรือว่า
บางทีก็มาเก้าโมงเงี้ย ให้แดดมันออกหน่อย ว่าตอนเช้ายังไม่มีแดด
อืม
อ่า มันก็ถามว่าเปลี่ยนไหมมันก็ แต่ก่อนไม่เป็นอย่างนี้แต่ก่อน ก็โอเคอยู่
อืม
แต่ก่อนมันก็จะเป็นแบบมันยังไม่ครบ ตอนนี้มันดีทุกอย่างดีขึ้นมาก
อืม
ค่ะมันมันออกกำลังกายมันก็มาจากคนที่ไม่รู้จักกันมันก็รู้จักกัน มันก็ดีขึ้นค่ะ พอเลิกงานเราก็มาอย่างนี้ มารีแลกซ์ร่างกายให้มันดีขึ้นหน่อย
โดยที่แห่งนี้นอกจากโซนเครื่องเล่นเด็กแล้ว
อันนี้
และก็เครื่องออกกำลังกายที่สามารถเข้าใช้บริการฟรีแล้ว ใครจะมาใช้บริการทั้งสนามฟุตบอล เทเบิลเทนนิส ยูโด โยคะ แบดมินตัน ว่ายน้ำ เปตอง ตะกร้อ วอลเลย์บอล แอโรบิก สควอตก็มาได้เลยครับ เราจะเห็นตรงพื้นนี่นะครับเขาแบ่งเป็นทั้งอันนี้เป็นเลนวิ่งนะครับใครที่วิ่งก็คือใช้เลนนี้ได้เลยส่วนใครที่อยากมาเดินนี่ครับนี่ก็เป็นเลนเลนเดินเขาแบ่งกันชัดเจนเลยครับ
Wow.
ครับ
ก็มีเล่นฟิตเนสแล้วก็มันมาเดินวิ่ง
อา คนเยอะไหมครับเวลามา
ก็ มันก็ไม่มันไม่เยอะทุกวันนะมันมันเป็นบางวัน
อืม
คือมาเนี่ยมาคนเดียวแต่ว่ามาถึงเรามีกลุ่มเพื่อนมีเยอะมีกลุ่มเพื่อนก็ในกลุ่มนี้ก็มีเยอะเป็นเป็นหลายสิบคน เป็นสิบคนอะเยอะ
อืม อืม
แต่นี่ก็มีกิจกรรมก็ช่วงเช้าก็จะเช้าเอ่อหกโมงเช้าถึงเก้าโมงอะนะมันจะมีกิจกรรมเอ่อร้องเพลง
อา
อ่าสำหรับผู้สูงวัย คือเด็กวัยรุ่นก็ได้คือเพราะไม่จำกัดอายุแต่ก็จะให้แบบว่า อ่าจำกัดแค่เวลาเก้านาฬิกา จากหก หกนาฬิกานะถึงเก้านาฬิกา
อืม
ก็หยุด ทีนี้แต่อย่างอื่นก็เล่นได้ทั้งวันถ้าเป็นพวกเล่นฟิตเนสหรือออกกำลังกายหรือเดินวิ่งเนี่ยได้ทั้งวัน ผม ยิ่งกลุ่มสูงวัยก็ยิ่งยิ่งดีมากเลยยิ่ง กลุ่มสูงวัยบางทีบางคนก็ถึงอายุเก้าสิบนะที่มาเนี่ยเก้าสิบกว่าก็ยังมี กลุ่มสูงวัยเนี่ยเขาจะ มาเดินออกกำลังกายแล้วก็ ร้องเพลง
อืม
กิจกรรม
ก็ถือว่ามีประโยชน์
ใช่ครับโอ้มีประโยชน์เยอะมาก
อืมอยาก บรรยากาศที่นี่ค่อนข้างร่มรื่นมากเลยนะครับจริงๆที่ผมเจอเนี่ยมีทั้งกลุ่มของผู้สูงอายุนะครับแล้วก็กลุ่มของวัยรุ่นมาออกกำลังกายเยอะเลยทีเดียวครับบรรยากาศค่อนข้างดียิ่งถ้าช่วงที่อากาศเย็นๆแบบนี้แนะนำให้มาเลยครับ ตรงนี้ที่เห็นอยู่ยังมีศูนย์ออกกำลังกายผู้สูงอายุซึ่งจะเปิดให้ผู้สูงอายุมาใช้บริการได้วันอังคารถึงวันเสาร์ สิบนาฬิกาจนถึง ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีและวันอาทิตย์ สิบสามนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีปิดให้บริการในวันจันทร์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ด้วยครับ ปัจจุบันศูนย์เยาวชนกรุงเทพมหานครไทย-ญี่ปุ่น ปัจจุบันตั้งอยู่ที่ถนนมิตรไมตรี แขวงดินแดง เขตดินแดง กรุงเทพมหานคร ใกล้กับศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร สอง ดินแดงนั่นเองครับ ใครอยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมก็ติดต่อได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่นี้เลยครับ